งานกาชาดมาดูกันว่าแบงค์เทาสองใบเนี้ยจะให้เราได้อะไรบ้าง
อ่า รางวัลจะเป็น
นี่ออกอีกแล้ว
รางวัลจะเป็นแบบนี้นะครับแบบแกเปลี่ยน ลิน
เสียงดังมากข้างหลัง
เราอยู่ไหนรู้ป่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
บรรยากาศนี้คุ้นๆไหมครับ
อันนี้มันงานวัดนี่หว่า
งานกาชาดจังหวัดนนทบุรีครับวันนี้
ค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับอ่าเราเรียกว่าล้วงไหแล้วกันนะครับก็คือฉลากเขาเนี่ยฉลากกาชาดยี่สิบบาทนะครับได้หนึ่งใบ กติกาของเราจะเล่นกันคนละหนึ่งร้อยใบหลักๆเลยวันนี้รางวัลเขามีมอไซค์มีตู้เย็นมีทีวีมีหม้อหุงข้าวมีทุกอย่าง
จักรยานหม้อหุงข้าวมีทุกอย่างที่มีอ่ะงานกาชาดมาดูกันว่าแบงค์เทาสองใบเนี้ยจะให้เราได้อะไรบ้าง
อ่า
นะจ๊ะไปกันค่ะ
เราไว้นะครับ
เป็นรางวัลใหญ่เลยได้หนึ่งแล้ว
คนมีสิทธิ์ได้เงินในเรื่องทำบุญงานกาชาดเมื่อสักครู่นี้ผู้ใดซื้อสี่พันขอมือหน่อยโอ้
อันนี้เท่าไหร่ครับ
เยี่ยมมากครับขอมีสุขมีสุขนะครับนี่เขาเรียกว่าผู้ใจบุญ
ให้เราได้จักรยานยนต์เปล่าวะ
รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ได้เอาไปเลย
โอเคเดี๋ยวเราเราว่ากันดู เรามา
เพียง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สี่พันบาท
เราเรามีโถไหนบ้างนะ
เรามีโถไหนที่เป็นของเรา
โถโถไหนมอไซค์อยู่
โอ้
โถไหนดี
ขอบคุณมากเลยนะยื่นแบบตรงไหนลงตรงนั้นเลยพี่ยื่นกี่
อาลินล้วงก่อนไหมเอามา
ไม่เราต้องแยกกันล้วงคนละโถเลย
เราต้องล้วงคนละโถอ่ะพี่ล้วงโถนี้
ใช่ใช่
โถทุยโถนี้อ่ะคนละโถ
ทีวี ออกอีกแล้ว
ตื่นเต้นแทนเขาทำไมก่อน
เขาเขาบอกทีวีออกแล้ว
ตื่นเต้นแทนเขาทำไมก่อน
อันนี้อันนี้มีอะไรครับ มอไซค์อยู่ตรงนี้ป่ะ
อันนี้นะคะรูปร่างหอยนะคะนำโชคของเรา พี่โบกำลังลวงแล้ว
หนึ่งสอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ
อยู่ในไหครับ
มีรางวัลใหญ่มันเป็นยังไงครับ
เรียว เรียวสีชมพู
อ้าว
อยู่ในไหหมดแล้วเอาไปเลย
นี่ร้อยร้อยแรกพี่นะร้อยแรกพี่
โอเค
ร้อยแรกพี่ยังไม่ได้อะไรเลยนะ
โหเพิ่งเปิดเอง
ลินเราว่าเจ๊งว่ะ
สัมมนาคุณเต็มไปหมด
สมมาคุณรัวๆเลย ขวดน้ำกูแบบอันแรกกูขวดน้ำ
เฮ้ยเขาให้ขวดน้ำนี่คือรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่ของกูแล้วขวดน้ำ นี่กูเปิดงานขวดน้ำ โอ้โห คือมันจะมี รางวัล รางวัลจะเป็น
รางวัลใหญ่ก็จะเป็นแบบ
รางวัลจะเป็นแบบนี้นะครับ
ขวดน้ำคือ รางวัลใหญ่
ดูแล้วสมนาคุณรัวๆเลยครับ ดูแล้วสมนาคุณรัวๆเลย
อันนี้เปิดมาครึ่งนึงยังคะ
ยังยังยัง
Five minutes later.
หยุดก่อนของเราซื้อไปสองพันได้ขวดน้ำ
เย้
คิดดีๆก่อนลงทุนนะครับ
เฮ้ยยังไม่จบยังเหลือตะกร้าของหลิน
อาเหรียญเหรียญอาเหรียญ อาเหรียญมา
อันนี้เดี๋ยวให้เขาช่วยเปิด
อ่ะเดี๋ยวช่วยแกะนี้อ่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้ของพี่โบ้นะขวดน้ำเอาของหลินจะได้อะไร
โห เริ่มแบบ ไม่มั่นใจแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้โห
ยังไม่ได้เลยเลย มีจริงป่ะเนี่ย
มันมีจริงปะเนี่ย สัมมนาคุณ
ขาดอีกสองใบ เหรียญเขาบอกพี่ขาดสองใบปึ๊บ เอาใบที่หนึ่งลุ้นเอง
เอาพี่โบจับขาสองใบเหรอ
<laughs> ไม่มีจริงอ่ะ
หืม
ครับเปลี่ยนหายดิ อีกใบหนึ่งเอาใบนี้แหละ เอาเว้ยใบเดียว ใบสุดท้ายกู สมนาคุณคือจ่ายสองพันเราได้ วันน้ำ เหรียญกูว่าขวดน้ำว่ะมึงได้อะไรบ้างวะ
โอ้ ลองดูดิลินได้แต่สัมมนาคุณว่ะ โอ้โห ไม่มีจริง ไม่มีจริง
กูยังมีขวดน้ำนะกูยังไม่ได้อะไรเลย
ขวดได้สัมมนาคุณไง โอ้พี่โบลินว่าพี่โบจะกินว่ะ
เหรียญพี่ว่าเราได้มาม่ากลับไปกินทั้งเดือนอ่ะ
เฮ้ยตุ๊กตาตัวเล็ก
เอ๊ะเปลี่ยน มึงได้ตุ๊กตาเว้ย สองพันได้ตุ๊กตามึงมีความสุขไหม
อาจจะเป็น แล้วย้ำด้วยว่าตัวเล็ก
จักรยานขี่กลับบ้านก็ดีวะ เหรียญ เขาเอาจักรยานมึงซื้อสี่พัน ไปเลยเหรียญ เหรียญทำอะไรวะ
ไปรับรางวัลกันเถอะ
มารับรางวัลเถอะอย่างภาคภูมิอ่าน เออ
ได้ไปเยอะเลย
มาอะไรนะคนละอะไรพูดให้ชื่นใจหน่อย เขาบอกว่าให้เลือกว่าอยากได้อะไรเป็นรางวัล พี่ตอบไปว่าอะไรบ้างเราเอามาม่ามาเลย
แต่ อะไรอ่ะ
ขวดน้ำ
เขาบอกว่าตุ๊กตาหมดแล้วเลยขอให้เป็นขวดน้ำ
เออ เดี๋ยวดูรางวัลที่เหลือจะได้อะไรเดี๋ยวมาดู
อันนี้นะคะด้วยความที่ว่าเราได้ของสัมมนาคุณมาเยอะจัด
อะไรครับ
เขาก็เลยคุยว่า
เราได้ที่อะไรแบ่งง่ายหน่อย
เราอยากได้อะไรเป็นแพ็ค เขาแพ็คให้เราได้ เราก็เลยเลือกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะซึ่งเดี๋ยวอธิบายก่อนสัมมนาคุณเนี่ยเป็นยังไงสัมมนาคุณเนี่ยชุดจะเป็นอย่างนี้ ชุดจะเป็นอย่างนี้ ของข้างในก็จะมีพวกเนี่ยขนม
โปรโมชั่น
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำยาสีฟันแล้วก็ สไลด์
เป็นไงพอใจไหมนี่มาม่าหลินพี่ว่าเราได้มาม่ากลับไปกินทั้งเดือนอ่ะ
อะไรกินได้พอใจหมด
อ้าวบอกก่อนอันนี้ไม่ต้องอะไรนะเรามาเล่นเนี่ยเรียกว่ามาทำบุญอ่างานกาชาดคืองานทำบุญ
อ่า ใช่
อย่าไปคิดมาก ดวงมันจะได้ก็ได้
ใบละยี่สิบบาทเราว่าโอเคนะอย่างเงี้ย
อ่า แต่พี่โป้เลือกแค่มาม่าอย่างเดียวเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวไว้แจกคนอื่นต่อแต่เอาไว้แจกเอาแค่มาม่าแค่นี้พอ
ค่ะ
นะ อ่าวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันอย่าไปซีเรียสมาก นะเดี๋ยวตอนหน้าไปมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ